กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมก็นั่งฟังการอภิปรายของท่านแต่เช้ามาแล้วนะครับก็มีอยู่หลายประเด็นด้วยกันที่เกี่ยวข้องในกรอบอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับผมก็จะขออนุญาตชี้แจงอย่างสั้นๆนะเพราะเวลามันก็จำกัดนะครับและมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องเก็บตกภายหลังนะครับ ผมสรุปในเรื่องของการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ต่างๆเหล่านั้นได้มีการชี้แจงไปหลายครั้งแล้วทั้งในวาระก่อนหน้านี้วาระงบประมาณ วาระในกมธ.แล้วก็ตาม ที่เราท่านต่างๆได้ชี้แจงไปสรุปได้ว่าถ้าท่านให้แค่เท่าไหร่ผมก็ทำเท่านั้นแหละครับ ถ้าไม่ผ่านมันก็ไม่ไม่ผ่าน ถ้าผ่านมันก็ทำได้นะเพราะฉะนั้นจะได้เป็นหลักการหลักเกณฑ์สักที นะสิ่งที่ที่เขาชี้แจงมามันมีเหตุมีผลในตัวของเขาเองนะครับในเรื่องของยุทโธปกรณ์ต่างๆอันไหนจำเป็นอันไหนไม่จำเป็นอันไหนเร่งด่วนไม่เร่งด่วนถ้าท่านบอกว่ามันไม่เร่งด่วนทั้งหมดก็ไม่เป็นไรหรอกครับ นะผมไม่ไม่ได้ว่าอะไรท่านอยู่แล้วเพราะเป็นอำนาจของท่าน ในเรื่องของ สิ่งต่างๆก็ตามที่กล่าวหาว่ามีเรื่องโน้นเรื่องนี้ไม่ถูกต้องในรัฐธรรมนูญแห่งชาติก็มีอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะผมก็ได้รับรายงานมามีข้อมูล ในส่วนที่ผมรับทราบอยู่ แล้วบางประการนะครับอะไรที่เป็นประโยชน์ผมก็จะเข้าสู่กระบวนการในการดำเนินการต่อไปนะครับก็ขอบคุณนะครับ ในเรื่องการชุมนุมก็มีการพูดจาหลายหลายอย่างเมื่อสักครู่นี้การใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีของที่กลาโหมเพื่อป้องกันผู้เห็นต่าง ผมถามว่าที่ผิดกฎหมายนั้นเป็นกฎหมายปกติหรือเปล่าครับเป็นกฎหมายที่เขียนมาใหม่หรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านั้นผมให้นโยบายมาตลอดอย่างต่อเนื่องว่าให้ความ ระมัดระวังอย่างที่สุดในการบังคับใช้กฎหมายอะไรแจ้งเตือนได้ก็ไปแจ้งเตือน โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มเยาวชนต่างๆนะครับซึ่งอาจจะ ได้รับคำชี้แจงที่ ทำให้เข้าใจผิดเพี้ยนไป ก็ได้มีการไปพูดคุยถึงผู้ปกครอง เพื่อไม่ต้องการให้มามาต้องอยู่ในท่ามกลางอันตรายแล้วก็เหตุการณ์แล้วก็จะต้องถูกดำเนินคดี นะครับสำหรับการดำเนินคดีมันก็เป็นเรื่องของศาลนะศาลสถิตยุติธรรม เยาวชนก็ต้องไปในส่วนศาลเยาวชน นะผมไม่เคยไปใช้อำนาจก้าวล่วงอำนาจศาลใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นกรุณาระวังด้วยนะครับการที่จะละเมิดอำนาจศาล สิ่งที่ท่านบอกว่าเรื่องสิทธิมนุษยชน ผมก็พยายามให้อย่างเต็มที่แล้วนะครับผมคิดว่าผมให้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะตอนนี้ นะกฎหมายหลายตัวก็มีอยู่ผมพยายามที่จะ ผ่อนหนักผ่อนเบาผ่อนสั้นผ่อนยาวให้มาโดยตลอดแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไม ทำไมการเคลื่อนไหวพวกนี้มันเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา นี้ช่วงระยะเวลาที่มีรัฐบาลในช่วงนี้และมีพรรคการเมืองบางพรรคที่เข้ามาอยู่ในตรงนี้นะครับเป็นเรื่องที่เป็นอันตรายที่สุดผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศก็คงมองออกอะนะไม่ว่าการจะไปพูดจาในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยต่างๆเหล่านี้เพื่อทำลายล้างระบบของเราทั้งหมดนะเพื่อจะเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมด ผมคิดว่าคนไทยคงไม่ยอมหรอกนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะมาโทษเจ้าหน้าที่ว่าเป็นผู้ที่ทำโน่นทำนี่ไม่ได้เพราะท่านเป็นคนเริ่มทำเองนะครับกฎหมายทุกฉบับผมไม่ได้กำหนดขึ้นมาใหม่นะครับเมื่อวานนี้อีกเรื่องนึงคือเรื่องของการป้องกันประเทศในเรื่องของการดูแลชายแดนในการดูแล ในเรื่องน่านฟ้าเรื่องต่างๆผมคิดว่าผมก็พูดไปหลายครั้งแล้วนะครับท่านก็พยายามที่จะจะฟื้นขึ้นมาอีกให้ได้นะครับผมก็ยอมรับว่าผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับแต่จะให้ถูกใจท่านทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้เพราะผมไม่ได้ทำงานคนเดียว นะทำงานด้วยระบบทำงานด้วย ความร่วมมือการประสานสัมพันธ์กับต่างประเทศไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยแต่เขาก็เป็นเพื่อนบ้านของเราเรื่องกิจการการเมืองภายในเป็นเรื่องของเขาเรื่องของการต่อสู้ก็เป็นเรื่องของเขาอีกนะเราคงไม่อยากให้ใครเข้ามาวุ่นวายกับเรื่องสถานการณ์แบบนี้ในประเทศของเราเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยในการพูดจาต่างๆแล้วสิ่งที่เป็นภาพปรากฏมานั้นมันก็มีทั้งจริงบ้างไม่จริงบ้างแล้วทุกอย่างผมก็สอบถามไปแล้วได้มีการดูแลหรือไม่มีการดูแลจากหน่วยงานในพื้นที่นะครับกับผู้ที่รับการบาดเจ็บและสูญเสีย การที่บอกว่าเราทำไมไม่รับสิทธิมนุษยชนเอาคนที่เดือดร้อนในต่างประเทศเข้ามาเราเคยเอาเข้ามาแล้วนะครับหลายแสนคนวันนี้ก็ยังเหลืออยู่กับแสนคนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีการมาหาพื้นที่ปลอดภัยให้เขาเกิดเกิดการสู้รบในฝั่งเขาก็จะเข้ามาอยู่ระยะเวลาหนึ่งดูแลมนุษยธรรมหาอาหารดูแลให้ยารักษาต่างๆนะครับโดยที่ไม่เลือกปฏิบัติแล้วเขาก็กลับไปเมื่อสถานการณ์สิ้นสุดลงท่านต้องเข้าใจว่าชายแดนเราเนี่ยมันมีชายแดนที่ติดกันและไม่มีอะไรที่มันชัดเจนนะครับนอกจากแนวที่ ยึดถือกันไว้ตามธรรมชาตินะครับแล้วก็อยู่ห่างกันระหว่างเราและผู้ กลุ่มต่อต้านนี้ไม่เกินห้าร้อยเมตรหรอกครับนะเพราะฉะนั้นการที่จะมีการปะทะกันของฝ่ายตรงข้ามเขาก็หันหน้ามาใส่หันหลังมาให้เราอีกพวกก็หันหน้ามาใส่เราเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเกิดปัญหานี่มันมีมากมายพอสมควรนะครับซึ่งเราได้มีการเตือนไปหลายครั้งไม่ว่าจะเรื่องของการใช้อาวุธควันกระสุนควันเตือนเมื่อมีกระสุนมาตกในฝั่งเราก็ได้รับการปฏิบัติถ้าหากว่ายังฝ่าฝืนอยู่ก็ต้องใช้อาวุธจริงออกไปเพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างที่สุดนะครับเรื่องกิจการภายในของเขาเนี่ยเป็นเรื่องของเขา นะเขาก็ไม่เคยมายุ่งกับผมไม่เคยมายุ่งกับใครเราก็ไม่เคยไปยุ่งกับใคร เพราะเป็นเรื่องของภายในของเขาเมื่อคืนมีการเอาภาพผมมาเปรียบเทียบว่าเวลาผมไปต่างประเทศแล้วไม่รับการ ตอบรับต้อนรับคนเสนอก็นั่งอยู่ในนี้นะครับ ภาพที่เห็นเน่ยเป็นภาพที่มาประกอบกันทั้งสิ้น ภาพที่ผมไม่ได้รับการ ทักทายพูดจาจับผมมายืนท่ามกลางที่คนกำลังคุยกันแล้วผมมายืนเฉยๆแล้วหาว่าคนไม่คุยกับผมผมว่าไม่ใช่อ่ะ นะอันนี้ไม่ต้องมาเถียงผมไปไปขอข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศได้นะผมไม่อยากจะเอาภาพเพิ่มมามาโฆษณาตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่เคยไปท่านไม่เคยเป็นท่านไม่เคยอยู่ท่านอย่ามาว่าผมเอาไว้ท่านเป็นซะก่อนนะแล้วท่านค่อยทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันผมไม่ได้ว่าผมทำดีที่สุดอยู่แล้วนะครับเรื่อง ต่อไปเรื่องกยศ ผมก็ไม่ได้ไปทำลายทำลายระบบกยศของท่านวันนี้ก็เห็นว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับคนที่ออกนอกระบบการศึกษา ให้กระทรวงการศึกษาไปนำกลับเข้ามาวันนี้ก็อยู่ในกระบวนการตรงนี้ผมถามว่าแต่ก่อนมันมีไหมมันมี มีนะครับไม่ใช่ไม่มีสมัยท่านที่ว่าดีๆแน่ๆมีไหมมีเหมือนกัน แต่ผมพยายามทำของผมสมัยก่อนนั้นท่านก็ไม่เห็นท่านทำอะไรนะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้ววันนี้ก็มาถึงผมท่านก็มาจับตาดูว่าผมทำได้มากน้อยเพียงใดเอาละครับผมก็จะทำแหละท่านเสนอมาผมก็จะดูให้ ในส่วนของหนี้กยศนั้นท่านทำไมถึงจะต้องสอนให้คนว่าไม่รับผิดชอบ ที่ผมทำนี่คือผมทำให้คนต้องรับผิดชอบ นะเมื่อกู้เงินไปก็ต้องรับผิดชอบแต่ทำยังไงให้เขาไม่เป็นภาระทำไงเขาไม่เป็นภาระในเรื่องการส่งดอกส่งอะไรต่างๆก็ตามลดต้นลดดอกก็แต่ท่านบอกเอาเงินทั้งก้อนไปแจกไปให้หมดเลยแล้วผมถามว่าเอาเงินจากที่ไหน หลายคนผมไม่อยากเอ่ยชื่อ มีครับยังไม่จ่ายแต่กยศอ่ะ นะมีเงินเดือนตั้งเป็นแสนเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับคนที่มีรายได้น้อย คนที่ไม่ได้เข้าสู่ระบบการศึกษาการศึกษาเป็นสิ่งที่ดีจะเรียนอะไรก็ดีทั้งนั้นแหละครับ แต่วันนี้สาขาที่เขาต้องการเนี่ย มันคืออะไรบ้างล่ะ ก็ฝากขอพนาท่านช่วยไปแนะนำด้วยว่าเราจะควรในเรียนในสาขาอะไร นะที่ ต้องการที่ประเทศต้องการ ที่ผู้ประกอบการเขาต้องการ ถ้าจบมาในสาขาที่เขาไม่ต้องการเขาก็ไม่รับมันก็ไม่มีงานทำมันก็คือภาระของประเทศเราก็ต้องดูแลกันต่อไปอีกนะครับผมก็ทิ้งไม่ได้อยู่ดีอะนะแล้วผมก็เคยบอกไปแล้วว่าการเรียนปริญญาในบางครั้งเนี่ย มันมีปัญหาไม่ใช่งบประมาณสูง รายได้ไม่เพียงพอผมก็บอกว่าขณะนี้โลกกำลังต้องการ แรงงานที่เกิดจากในส่วนของอาชีวะ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยสร้างเสริมประสบการณ์แล้วก็ไปเรียนปริญญาต่อทีหลัง นะครับมีธนาคาร ปริญญา คือเก็บ เวลาเรียนเอาไว้อะแล้วก็ไปเรียนต่อเมื่อไหร่ก็ได้เพื่อจะได้ปริญญาวันนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องร่วมมือกันแล้วทำให้อยู่รอดไปด้วยกัน นะผมทำให้มันอยู่รอด นะแล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองในกรอบที่มันสามารถกระทำได้ที่เป็นไปตามกติกา คนเราต้องเคารพกติกาครับ สิทธิมนุษยชนนั้นผมก็มีของผมเองท่านก็มีของท่านทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด ผมอาจจะต้องรับผิดชอบมากหน่อยมีหน้าที่การงานมากหน่อยเพราะฉะนั้นผมก็ไปอ้างสิทธิผมมากคนอื่นไม่ได้อยู่แล้วเพราะผมมีสิทธิ์เท่าท่านทุกคน แต่อย่าละเมิดซึ่งกันและกัน นะถ้าอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดผมความเสียหายกับผมผมก็จำเป็นต้องรักษาสิทธิ ส่วนบุคคลของผมเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ได้ขู่เป็นเรื่องของกฎหมายซึ่งท่านอาจจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะท่านก็ใช้คำพูดที่รุนแรงมากพอสมควรในสภานี้นะครับผมก็พยายามจะอดทนอยู่เต็มที่อยู่แล้ว ในเรื่องของ การพาดพิงบุคคลภายนอกอันนี้ผมก็เห็นสสก็พยายามที่สมาชิกก็พยายามที่จะ ทักท้วงหลายครั้งแล้วนะครับก็ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับมันทำให้เกิดความเสียหายแล้วก็อาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบอันนี้เพราะนั้นก็เป็นเรื่องของที่ท่านต้องรับผิดชอบกันต่อไปก็แล้วกันทุกคนต้องเคารพกฎหมายนะครับ ผมไม่ใช่คนที่จะไปสั่งการเจ้าหน้าที่เอ้ยไปจับคนนี้ไปจับคนโน้นถ้าไม่มีเหตุการณ์ไม่มีเรื่องไม่มีหลักฐานเขาทำไม่ได้หรอกครับเขาไม่อยากทำด้วยซ้ำไปการที่จะฟ้องศาลแต่ละฟ้องแต่ละทีเขียนสำนวนกันเท่าไหร่ นะต้องทำยังไงให้ให้มันถูกต้องให้กระบวนการยุติธรรมเขารับได้ผมไม่บิดเบี้ยวไม่ได้หรอกเพราะพฤติกรรมมันปรากฏอยู่นะครับก็ขอร้องไม่ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่เบื้องหลังกันก็ตามนะครับผมก็อยากจะเตือนไว้เท่านั้นเองผมไม่ได้จ้องใครทั้งสิ้นท่านทำอะไรท่านต้องรับผิดชอบสิ่งที่ท่านทำเหมือนผมผมทำอะไรผมก็รับผิดชอบกับท่านผมมาพูดกับท่านผมมาตอบกับท่านผมมาฟังกับท่านโดยที่ผมผมไม่ได้ไปอะไรกับท่านเลยแล้วไม่เคยหยาบคายกับท่านสักคำเลย นะไม่เคยมีกิริยาที่ที่ ก้าวล่วงกันเลยนะครับเรื่อง เพกาซัสเพกาซัสอะไรพวกนี้ผมก็ไม่รู้จักหรอกนะครับท่านก็ว่าผมไม่ฉลาดอยู่แล้วดิ แล้วผมไม่มีค่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเสียเงินงบประมาณเพื่อมาตามไอ้เรื่องแบบนี้หรอก เปิดดูในโซเชียลก็เห็นอยู่แล้ว ว่าใครเป็นคนทำ มาจากไหน นะครับ ใช้งบประมาณกันเท่าไหร่มีคณะทำงานอยู่ที่ไหนบ้าง ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ผมเห็นว่าไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องของประชาชนต้องเรียนรู้กันไปเอง ถ้าเราเรียนรู้กับโซเชียล กันแบบนี้ ประเทศชาติก็เป็นแบบนี้แหละครับ นะจริงบ้างเท็จบ้าง นะแล้วท่านบอกว่าผมจะไป ผมไม่ให้ค่าคนเหล่านี้อยู่แล้วไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยผมเห็นใจเขา คนที่แพร่ต่อเนี่ยผมเห็นใจเพราะเขาไม่เข้าใจ แต่ไอ้คนต้นเรื่องมันมีกระบวนการอยู่นะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของกฎหมายก็ว่ากันไป ทุกอย่างนั้นผมไม่แก้ตัวทั้งสิ้นนะมันมีเรื่องสาระสำคัญอีกหลายเรื่องด้วยกันที่ควรจะต้องพูดให้เกิดประโยชน์ต่อสภาแห่งนี้ต่อประเทศชาตินี้แล้วในเวลานี้มากกว่าเรื่องที่มามา มาตีไปตีกันมา หลายเรื่องพูดไปแล้วถามอีกถามอีกถามแล้วถามอีกกมธ.เรียก เรียกข้าราชการมา เรียกมาอยู่นั่นแหละครับ บางทีอาทิตย์หนึ่งไม่ได้ทำงานเลย เรื่องเดิมเนี่ย ถามแล้วถามอีก ถามสองครั้งสามครั้ง ใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ดีกว่าผมว่านะดีกว่าจะต้องมาโต้เถียงโต้แย้งกันแบบนี้ นะสถานการณ์บ้านเมืองก็เป็นแบบนี้อยู่ วันนี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะทะเลาะกันผมไม่ต้องการทะเลาะกับท่าน ถึงแม้ท่านจะไล่ผมยังไงก็ตามก็ขึ้นอยู่กับมติขึ้นอยู่กับประชาชนขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างเอรัฐธรรมนูญที่ท่านว่านะ นะ ผมไม่ใช่คนเขียนรัฐธรรมนูญผมสั่งใครไม่ได้อยู่แล้ว นะก็เป็นเรื่องของคณะทำงานคณะร่างรัฐธรรมนูญก็ทำมา เพราะในการที่เอาอะไรมาอ้างเอาคนนั้นมาพูดเอาหนังสือพิมพ์มามาอ่าน ผมรับไม่ได้ นะเพราะนั้นเป็นข้อมูลที่ ที่จะต้องตรวจสอบนะครับหลายครั้งที่ผมเตือนไปแล้วว่าอย่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของผมแค่นั้นเองนะครับตัวผมครอบครัวผม นะเพราะนั้นผมไม่อยากกล่าวย้อนไปไอ้ความเสียหายต่าง มันก็ถ้าพูดถึงว่าเงินไม่พอเงินไม่มีเป็นหนี้เป็นสินไม่ได้ ทำไมไม่เติมเงินตรงนี้ไม่เติมกยศ ไปเก็บเงินจากคนที่เอาไปใช้ประโยชน์สิครับ ที่เป็นหนี้อยู่เนี่ยที่ผมใช้หนี้ให้อยู่เนี่ย กี่แสน และที่ยังไม่ได้นับอีกนะอีกหลายคดีนะ เอามารวมดิครับผมจะให้กยศเต็มเต็มไปเลยเต็มเม็ดไปเลย ขอบคุณครับสวัสดีครับ